ครับวันนี้ผมจะมา ทำเครื่องขยายอันนี้นะครับ เครื่องขยายอันนี้เป็นเครื่องเก่า ครับเครื่องเก่าใช้มานาน ของ Panasonic โหหลายสิบปี ครับ จะอัพครับมันคอยไหม้จะเปลี่ยนอะไรข้างในครับผม ครับ มาดูข้างในกันนะครับ ครับก็สภาพข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้เป็น R พวกนี้จะเป็น R 14เดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนเป็น1 2 วัตต์หมดแล้ว นะครับ อันนี้เปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนให้ทน นะครับเปลี่ยนให้ทน เป็นทรานซิสเตอร์ กับเบอร์3055นะครับกับ2955นะครับเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้ ไม่ใช่เพิ่มวัตต์นะครับ แต่มันจะทำให้ ทน ยิ่งขึ้นนี่ ขาปลาตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ ครับ แต่ก็ยังมีเสียงโอกอัก ครับ volume เสีย ครับ เดี๋ยว เปลี่ยน volume หมดเลย แล้วมาลองฟังเสียงครับ ครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนหมดแล้วนะครับเนี่ย volume เปลี่ยนหมดแล้วแต่มันค่อนข้างเก่า เก็บไว้นาน เมื่อก่อนนี้เป็น อะไร I อะไร TIV เบอร์จำไม่ได้แล้ว ไหม้บ่อยมากเลยเปลี่ยนเป็นเบอร์นี้ เปลี่ยนเป็นเบอร์นี้ทน แล้วก็เปลี่ยน R หมด เมื่อก่อนขับหน้า10เดี๋ยวนี้ขับหน้า15ครับขับดอกลำโพง หน้า15นิ้ว ขับสบายเสียงเพราะ ครับเดี๋ยวลองฟังเสียงครับ
ก็บ่ต้องคิดว่าอ้ายคนแพ้สิพา อ้ายลูกผู้ชายพอ มองเจ้าอยู่หากเขาอยู่บอกเขาจักหน่อยก็ได้ บอกกับเขา ให้เข้าใจอ้ายบ่ได้ตามมาง้อ